ไม่มีอะไรครับก็สุดท้ายก็เป็นเพื่อนกันนะครับไม่ได้รู้สึกอะไรครับก็ปกติมันก็เป็นเพื่อนกันนะครับ เจอมันเจออยู่ตลอดแหละครับอยู่กลุ่มเดียวกันยังไงก็เจอกันวันก่อนก็ยังเจอกันอยู่ก็เจอกันปกติครับอันนั้นเป็นความรู้สึกครับผมไม่ทราบครับมันจะมีความลำบากใจได้ยังไงครับมันไม่มีอะไรไงมันก็เลยสบายๆครับโอ้โหเพื่อนเพื่อนผมนี่โตๆกันทั้งนั้นเพราะฉะนั้น เขารู้อยู่แล้วครับปกติเลยผมก็คุยปกติครับก็ไม่ได้คุยอะไรฮะมันเหมือนแบบไม่ได้มีเรื่องคุยอะไรกัน ก็เจอกันปกติก็ทานข้าวกันปกติเจอกันเจอได้มันเจอกันได้อยู่แล้วครับเพื่อนก็คือเพื่อนนะครับคือคนเป็นแฟนกันน่ะ คบกันก็เป็นคนพิเศษถูกไหมฮะพอเลิกกันก็เป็นคนอื่นแต่นี่เราเลิกกันก็เป็นเพื่อนกันไงมันก็ไม่เป็นไรผมก็เป็นเพื่อนร่วมโลกกันก็น่ารักดีก็โอเคนะ ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับเพราะผมไม่ก้าวก่ายกันครับเรื่องนี้ผมไม่เคยดูสัมภาษณ์เขาเลยนะ ก็ไม่ได้สนใจอะไรครับมันจบไปแล้วมันก็เลยเฉยๆโอ้โหพี่ยินดีเลยพร้อมเลยมาเป็นเลยจะเล่นคู่ก็ได้นะผมไม่กลัวอยู่แล้วสบายคือผมทำงานเนี่ยคนเราทำงานนะครับมันคืองานก็คืองานเรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องส่วนตัวผมว่าดาราก็มีหลายคนที่เขาเลิกกันมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับมันก็คือผ่านไปแล้วแล้วก็จบไปก็แล้วจบจะจบดีหรือจบไม่ดีก็อีกเรื่องนึงครับตอนนี้ผมทำงานอย่างเดียวนะครับทำงาน7วันเลยแล้วก็เรื่องคนคุยเราก็เรื่อยเปื่อยก็จะให้อยู่คนเดียวถามว่าถ้ามันมีคนมาคุยเราอยากคุยกับใครก็คุยได้ครับในเมื่อโสดแล้วจะทำอะไรก็ได้นะครับผมก็ตอนนี้ก็มีหน้าที่อย่างเดียวก็คือทำงานให้ดีที่สุดรับหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดสร้างเนื้อสร้างตัวทำอะไรให้มันแบบอยากจะทำอะไรนี่มันก็อายุพอสมควรแล้วเนาะ ผมว่าผมก็มีอะไรอีกหลายอย่างที่ยังไม่ได้ทำแล้วตอนนี้ก็ได้ทำเยอะมากหลังจากได้อยู่คนเดียวก็ ชีวิตมีความสุขดีครับผมก็ไม่ได้รับใครนะเพราะตอนนี้ผมเดินผ่านเครื่องตรวจที่ตม.นี่ร้องปี๊ดปี๊ดปี๊ดถอดเสื้อออกยังร้องเลยปี๊ดปี๊ดปี๊ด เขาบอกว่าเอ้ยอะไรเนี่ยตัวก็ไม่มีโลหะอ๋อหัวใจเหล็กครับผมไม่พร้อมจะรักใครจริงๆไม่มีครับก็เรื่อยๆครับคือผมโฟกัสงานอย่างเดียวผมก็อยากจะทำงานให้ดีที่สุดแล้วช่วงนี้เป็นช่วงแบบสร้างเนื้อสร้างตัวเพราะฉะนั้น ผมก็เก็บเงินผมก็ไม่เคยคิดว่าผมจะอกหักตอนอายุ30โหมีเยอะมากเลยแต่ว่าผมไม่ได้คุยกับใครนะมันก็คุยแบบ ใครอยากคุยก็คุยผมเราเปิดโอกาส คือเราก็เปิดโอกาสให้ตัวเองด้วยแต่ว่าคือจริงๆเราไม่ได้มีเวลาคุยกับใครมากเพราะว่าเราทำงานอย่างเดียววันๆผมแบบตื่นเช้านอนตีหนึ่งตื่นตีห้าอย่างนี้ทุกวันครับไม่ผมเป็นคนไม่มีสเปคนะ ขอให้เขารักเราพอละโถมันคิดถึงอยู่แล้ว มันมีแต่เรื่องดีๆคือไอ้เรื่องไม่ดีเราไม่จำเราก็จำแต่เรื่องดีๆรูปเลิกผมก็ไม่ได้ลบผมเก็บไว้ตลอดเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกรูปมันคือความทรงจำทุกครั้งที่เรามองอะไรดีๆมันก็จะแบบเฮ้ยเรานึกถึงวันเก่าๆเนาะวันเก่าๆก็ให้เก็บเป็นสิ่งดีๆดีกว่าวันเวลาผ่านไปเหมือนสายน้ำไหลแล้วไม่ไหลย้อนกลับความรักครั้งใหม่ผมไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แต่ว่ารักครั้งเก่าผมยังรักอยู่ไหมผมยังรักเขาเสมอผมกลัวมากกว่าเพราะว่าผมรักใครไม่เป็นตอนนี้ผมกล้าพูดเลยเพราะว่า ผมกลัวไงกลัวว่า เฮ้ยเราจะเจอแบบนี้อีกหรือเปล่าก็ขออยู่เฉยๆดีกว่าขอมีความสุขกับตัวเองกับครอบครัวกับเพื่อนๆกับการงานของผม